สวัสดีครับ Flook RC นะครับ ก็มา EP ที่ 2 นะ ต่อนะ เกรงว่าคลิปจะยาวเกินนะครับ ถ้าเกิดใครมาเจอคลิปนี้แล้วไม่ได้ดูคลิปที่ 1 ก็ อย่าลืมเลื่อนไปดูแล้วกัน เดี๋ยวจะขาดตอนนะ พิพิธภัณฑ์ กองทัพอากาศ ดอนเมืองนะครับ พามาชมเครื่องบินอีก มีทั้งเครื่องบินโบราณแล้วก็เครื่องบิน ทันสมัย อันนี้น่าจะโบราณละ หน้าตาเหมือนกบนะ ตัวนี้ สีเขียวด้วย เป็นเครื่องบินโจมตีนะครับผม Saab Cessna Dragonfly มันเหมือนมังกรเหรอมั้งนะ เดี๋ยวครับให้ดู อ้วนมาก มันหัวใหญ่แล้วก็ ตูดเล็กอะเหมือนแมงอะไรสักอย่าง แล้วก็มีถังน้ำมัน แล้วก็มีระเบิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องบินที่ ก็ยังอยู่ในยุคที่ไม่ได้เก่าแบบนั้นนะ ดูลูกสูบดิทุกคน โคตรเยอะนะครับ จะเยอะไปไหน เป็นเครื่องบินขับไล่นะ Saab Boeing Model 100E ก็ โบราณไม่โบราณก็ดูปีเอาแล้วกันนะครับ 1931เก่ามาก เป็นเครื่องบิน2ใบพัดนะครับ เหมือนกันเลยเก่าเหมือนกันเลย อันนี้จะเป็นเครื่องบิน แบบฝึกฝนนะครับ Saab De Havilland DH 82A Tiger Moth โบราณจริงครับ ปี 1951 นะ ที่ผมรีวิวไปนะ เป็นเครื่องยนต์ เครื่องบินบังคับ มีนะครับที่ผมลงใน YouTube ที่พี่ในกลุ่มเขาเล่นกันนะครับ มาดูอะไรอันนี้ บล302เหมือนจะบินง่ายนะ เพราะว่า มันลำเล็กๆเนาะแล้วก็ปีกใหญ่ เครื่องบินสื่อสารแบบที่ 3 Saab Piper L4J นี่เครื่องบินอะไรไม่มีป้ายบอกนะ รู้สึกว่า เครื่องบินแบบโรงพยาบาลอะไรอย่างงี้ไหม ขันติยนารี1ขันติยนารี1 เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด อ๋อ ซื้อจากฝรั่งเศสนะครับตอนนี้ ประจำการ 2462 1919 นะ เก่ามาก ดูสภาพก็รู้แล้วนะครับว่าโบราณไหม แต่ก่อนที่จะเป็นเครื่องบินไอพ่นก็โบราณอย่างนี้มาก่อนนะ แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยนะครับ มาดูฝั่งนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง อ้าว จริงๆแล้ว เครื่องบินอันนี้เป็นเครื่องบิน L39 เป็นเครื่องบินที่ผมรีวิวบ่อยๆนะ ใครอยากดูเป็นในแนวของเครื่องบินบังคับ เครื่องเจ็ตก็อย่าลืมเข้าไปดูได้นะครับ ในช่องผมเนี่ยแหละ แต่เป็นเครื่องบินที่ปลดประจำการแล้วนะครับ ก็จะมียิงมิสไซล์แล้วก็ทิ้งระเบิดนะครับ 3 ลำเลยนะ น่าจะปลดประจำการอะไรประมาณนั้น มีสีฟ้า มีสีเทานะครับ เท่จริงๆ อ่ะ อันนี้เครื่องบินอะไรอ่ะ ตั้งแต่ธงประเทศไทยเป็นรูปช้างอ่ะ โบราณนะครับ เครื่องบินทิ้งระเบิดแบบที่2บริพัตร อ๋อ เป็นเครื่องบินที่คนไทยทำเอง อันนี้ ผลิตในปี 2470 1927 นะครับ เครื่องบินคนไทยทำเองนะ ปีก2ชั้น กับเครื่องยนต์ที่แบบ โอ้เยอะมาก ไม่รู้กี่ลูกสูบ ใบพัดไม้อยู่เลยนะครับ แล้วก็ ดูขลังดีนะ อันนู้นก็น่าจะเหมือนกันแหละนะครับ แล้วก็มาดูฝั่งนี้ เป็นเครื่องบินอ้วนมาก แล้วก็สามารถเข้าไปดูข้างในได้นะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน นะครับทุกคน หันมาดูฝั่งนี้ก็เยอะนะครับ พูดจนเจ็บคอ บ่นได้ไม่หมดทุกลำหรอกนะครับ มันเยอะเกิน อ้วนๆนะครับ เป็นเครื่องบิน เราสามารถขึ้นไปดูห้องนักบินได้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูนะ มันต้องขึ้นแบบ ปีนป่ายหน่อย ข้างในก็จะเป็นแบบ ถูกแกะแล้วแหละ ยังไม่ได้แบบเป็นสภาพสมบูรณ์นะ แต่ก็ได้เห็นแบบมุมมองของนักบินนะ โอ้ร้อนมากเพราะว่าตากแดดนะครับ โอ้สารพัดอย่างเลย อะไรก็ไม่รู้นะ ข้างในเครื่องบินก็จะอ้วนๆนะ แต่มันไม่ได้ สภาพแบบ 100% อะ ถูกแบบแกะออกไป ทำอะไหล่บางส่วนนะครับ ไปดูที่อื่นกันครับ